ขณะนี้กี่โมงคุณหลัง
ขนาดนี้เอ่อกี่โมงวะ นั่นไงเวลาก็ซูมไปที่นู่น
สองทุ่มเออ สี่ทุ่มสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที
นี่นี่มีหลักฐานว่าเราคืนตังทอน
เอาใส่กินแบบใส่ไปนี้ เออถุงดีๆใส่
ขยะไปขยะกับขยะอยู่ด้วยกัน
โอ้ยขยะ
ลูกใครอ่ะ
ลูกพี่ชาย นีโม่ไงนีโม่
มาแล้วแล้วเป็นดาราหน้ากล้อง
ชอบนะนั่นน่ะทำไมเล่นไป
นั่นญาติพี่บอลหมดเลยวะน่ะ
ใช่
ใช่ป่ะ
หน้าไม่เหมือนใครเลยเนาะ
ไม่ใช่ทั้งโต๊ะนะเว้ย
คนไหนคนไหน
ไม่ใช่ทั้งเก้าอี้นะนุ้ย
โอ้โห
คนไหน
หน้าหน้าไม่เหมือนใครเลย
เฮ้ยทำไมพูดเราไม่เหมือนใครเลย ขำไม่ขำนี่นะอยู่ซ้าย
เมื่อกี้เล่นตลกกันมาในรถขำฮาน
โบ โบมีมาให้ฟังตลอดเลยว่ะ
อ๋อ
ใช่เราห้ามอีก
อ๋อเหรอ
ได้ยินเสียงนี้ดังมากเลย
ใส่ร้ายป้ายสีเลยดู
ก็
ง่วง
มีการหลับไปแล้วบ้างค่ะขับหลับใน
ดู
นะถ่ายวิดีโอ
ก็นั่นแหละให้ดูไง
อ๋อต้องถ่ายคนนี้เยอะใช่ไหม
โค้ชคนอัพพิตา
ตั้งใจเรียน
ไงอีกอะไรอยากบอกไหม ฟัง
ใช้ซูมสองคน
รักนะรักนะ
อย่าดื้ออย่า
ไม่ได้
นิดนึง
ซน
จะดื้อส่งไม่ใช่ไม่ใช่ส่งผู้ปกครองส่งเข้าโรงเรียน ไม่ใช่ผู้ปกครองส่งเข้าโรงเรียนอยากเถียงครู
เสียงไม่ทันหรอกพูดไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
อยากเถียงครู
ไงอีก
อยากเถียงครูด้วยนะ
นี่เป็นสาวให้
กินผักเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้โตเร็ว หนึ่งฟอกอ่ะจะเป็นกองให้
ๆอย่าถ่ายมาก
ถ่ายมากไปว่าท้องเสีย
เสียงครู
มีแฟชั่นการแต่งตัวของเด็กที่ไปเมืองนอก เราไล่ตั้งแต่ขาขึ้นไป
เหมือนจะไปอยุธยา
โมนาโบ
พี่ปอนอยู่อยุธยา
ไม่
โอ้โห
โมโนโมโนโบเนี่ย
มันไปอยู่ใกล้
เมืองนอกเขาไม่ใส่เพราะเขาไม่ได้น้ำท่วมไม่ต้องใส่แบบกันน้ำ
แต่ฝนตกนะแต่ที่ฝนตกนะ
ส่วนเนี่ย skinny skinny เดฟเดฟฝรั่งไม่รู้จัก
เฮ้ยหาซื้อได้ด้วยว่ะแดงสีดำ
ซื้อแต่โบน
ส้มโอมือฝรั่งไม่ใช้
เอาที่เขียนตาไปยัง เขียนไปยัง
แล้ว
ง่วง
ง่วงหรือจะเริ่มร้องไห้
ง่วง จะซุมนมเลยไง
นี่แบบคุมโทนกันหมดเลยนี่หว่า
เออนัดกันมา
เมื่อวานนี้เราก็ใส่สีเหมือนกันพี่บอล
อีเนี่ยมาจากไหนเนี่ย ต้องใส่กับสีอ่อนๆนี่มาแลดแลดมาเลย
ไอ้ภูก็คือ
จะซูมออกทำไม ระบบระบบซูมขาซูมเท้าไว้ซูมเท้า
มาเราดูรอบกันบิน
ตั้งตั้งใจใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
ฝากดูแลเฮียด้วยนะ
อ๋อเอามา
เผื่อคิดถึงอ่ะ
<laughs> ใช่
เผื่อคิดถึงเราร้องไห้
ซูมซูมซูมไปแว่นไปแว่น
ถ่ายมั่งถ่ายมั่ง
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นตากล้องวันนี้ไม่สวย
เอ้า
ถ่ายให้
ตากล้องวันนี้ไม่สวย
อยากได้ตัวเนี้ย
เอาปะ
จริงปะ
ซูม เอาปะ
มันไม่ได้ซักมากี่วันแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่
ซูมก่อนซูมก่อน อาร์ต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 ไปเมืองนอกนะอาร์ต ไม่ได้มองไม่เห็น